บอกใคร
อ๋อผมอาจจะ
เอาเองเหรอ
จะเอาเนี่ยครับ อ๋อมันนี้จะมวยตัวนี้
ไม่เป็นไร ตอนนี้เรามาเจอในกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านนี้ เราอยู่ในหมู่บ้านนี้ โอเคครับ นี่เราก็มาเจอนะครับเรามาเจอบ้านนี้ เราเจอบ้านนี้เราให้บ้านนี้เลย เมื่อเรามาเจอบ้านนี้เราให้บ้านนี้นะครับ <coughs> โอ้มันนี่มา โอ้ พอดีนี่เลย ดิกรับ เอาฟักทองมา4 ลูก แล้วก็ กงตุ้ง2แล้วก็ ขนม3ขนม3มานี่เอาวอมา เอาขนม3กงตุ้ง2ไข่1อยู่กี่คนครับเนี่ย6 คน6 คนใช่ไหม เครื่องครัว ด้วย ครบทุกอย่างเลยโยม เอามาครบทุกอย่างเลยโยม ทำอะไรกันครับเนี่ยตัวนี้ ทำสวนเองหรือว่ารับจ้าง
ตอนนี้แม่ก็ขายของค่ะ
ฮะ
แม่ขายทุเรียน
อ๋อ
ขายทุเรียนสวนเองหรือว่าไง
สวนเอง
ไปซื้อต่อมาค่ะ
ซื้อต่อมา
ซื้อต่อเขามา <coughs>
หลุด
ไข่วางอ๋อ ทำนี่เลย <coughs> นี่เลย เครื่องครัว ชุด เครื่องครัวชุด ทอง ใช่ ขนม ตุ๊กตาให้เด็กหน่อย
ตุ๊กตาหนึ่งตัว
ตุ๊กตาให้เด็กนู้นอ่ะ
มีขนมนะมีขนมด้วยนะหนูนะ นี่ข้าว
อันนี้ข้าวนะ ข้าว
หนูเอายกน้ำ
ให้เด็กตัวหนึ่งค่ะ
รับน้ำ
เดี๋ยว โอเค
เดี๋ยวไก่เดี๋ยวพับไข่
วางไว้
ครบแล้วเนาะเหลือตุ๊กตาใช่ไหม โอเค อ่า พอดีเสื้อผ้าเด็กมีพอดีเลยเนาะ ใช่ไหมเสื้อผ้าเด็ก เออเสื้อผ้าเด็กพอดีเลย เสื้อผ้าดีๆ
อ้าว
อ่า
นั่นเลยอ่ะเอาให้โยมเขาให้โยมเขา เอาอะไรๆ ตุ๊กตา <laughs> ตุ๊กตา
อ๋ออุ้มมาเลยเหรอโอ้ยน่ารักเลยอ่ะ
นี่อุ้มเหมือนลูกเลยเหรอ
โอ้น่ารักเลยอ่ะ
ตายแล้ว
โอ้โหน่ารักมากน่ารักมาก
เออตัวเล็กตัวเล็กตุ๊กตาเล็ก
อ่ะทะเลตุ๊กตา อืม
ตุ๊กตาตัวเล็กโอ้
หันหน้า
ตุ๊กตาหน่อยตุ๊กตาตุ๊กตา
ตุ๊กตาหน่อย ตัวเอาให้ตัวเล็กอุ้มหน่อยไว้ให้ที่ตัวเล็กแหละเอาให้
ผมตรงใจ
ฮ่าฮ่าฮ่า
พ่อก็อยากได้เหมือนกันอ่ะ
น้องมองเห็นไหมคะ น้องมองเห็นไหม
บอก
มองเห็นค่ะตาน้องไม่ดี
โอเค
อ๋อ น้องตาเสียเหรอคะ
ใช่แม่เขารับประค่ะ
ใช่
อ๋อ
อืมถึงว่าเมื่อกี้น้ำตาไหล
นะ
เห็นพี่ไหมเห็นพี่ไหม เห็นไหมเห็นปกติเนาะ
ลูกกล้วยนะ
เหรอ
อืมเมื่อกี้ถึงว่ามาน้ำตาไหล
อ๋อขนมมาได้ใช่ไหมเออขนมมาแล้วเนาะ
ขนมมาแล้วครับมาแล้ว
โอเคครบนะ เอาของมาให้เนาะต่อบุญให้นะครับ เรียนได้เรียนไหมเนี่ย
เรียนค่ะ
เรียนแล้วนู่นได้เรียนไหม
เรียน
อ๋อเรียนมอะไรแล้ว
เรียนมสอง
มสองนั้น
ม
มสี่ อืม
รุ่นผู้หญิงมีไหม
เออดูเสื้อผ้าไปรุ่นหน่อยดิ เออ
รุ่นหนึ่งชุดผู้หญิงอ่ะ
<laughs> เสื้อผ้าเขา ลองมาดูสิ
มีเดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้ามีเอามาให้
ยีนอยู่
เออเอามาให้
เจ้าของไม่มีครับ
อืม
ที่มีกางเกงยีนจะน่ารักน่ารักอ่ะพี่จิตร
เออ
น่ารักน่ารัก
<laughs>
รับทราบ
เข้า เข้าไปไงนี้ ทะลุไป
เจ้าของบ้านนี้ไม่มีครับไปทำงานครับ
ไปทำงาน
เขาทำงานที่อ๋อ ไม่เป็นไร
และแต่ข้างในนี่มีไหม
มีค่ะขึ้นไป
เลยไป
ข้างในไม่มี
สุดแค่หลังสองหลังแค่นั้น
โอ้อีกสุดแค่สองหลังสองหลังอยู่
เหรอ อ๋องั้นเดี๋ยวเราต้องถอยออก ไม่
มีแต่ว่าสุดแค่สองสามหลัง
มาสุดจุดตรงตำหลังมั้ง
แล้วก็มันมีจำนวนมีแนวชายถนนใช่ไหม ฝั่งเนี้ย
อืม
แต่ว่าทีนี้เรา
ไม่เป็นไร
มาแล้วนี่น่ารัก
<coughs> เสื้อผ้า ของเด็กวัยรุ่น
วัยรุ่นด้วยนะคะ
นี่ของเด็กวัยรุ่น เด็กวัยรุ่นเลือกเอาเนาะ
ข้างหน้า
อืม
เลือกเอา
อันนี้ของวัยรุ่น
ของวัยรุ่น
น้องผู้หญิง
โอเคได้ทั้งครอบครัวเลยคราวนี้
<laughs>
<laughs> อ่ะไปแล้วนะมีความสุขกันเยอะนะครับ
ครับ
ครับ
ครับน้องสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ใครอยากเรียนหนังสือ จะได้ เรียนสูง เนาะอ่ะไปแล้วไปครับตอนนี้ก็เราก็ได้ อีกหลังหนึ่งนะครับได้แจกนะครับ ตอนนี้เราก็ ไป หลังต่อไป ฮะ อะไร อะไรเหรอ อ๋อบ้านนี้ด้วยเหรอบ้านมีใช่ไหม อ๋อเหรออ่ะไป อ๋อไปดีครับไป อ๋อนี่บ้านเขาอ๋อเขาอยู่อ๋อหลังนี้เหรอ ฮะ
อ๋อที่ว่าอยู่ชายถนนไงอาจารย์ที่ว่าอยู่ติดถนนเลย
หลังนี้เหรอ อ๋อเหรอ อ๋อไปดิไป อ่ะไป อ่า <coughs> ไหนก็มาแล้ว เห็นมาแล้วก็เข้าซะเลย
ลูกสวัสดีลูกใจเย็นลูก ใจเย็นลูก
อ๋อเอาไปครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม ที่ใช้ถนน อ่า
สวัสดีครับ
โอ้ไม่เห่าหรอกไม่เห่าหรอก อืม เอามาอย่างละชุดเลย เออไม่เห่าไม่เห่า
เอามาอย่างละชุดเลยครับ
เอา ข้าวมา ข้าวมา ผัก เออ
ไข่หนึ่งมาม่า
นอกนั้นอย่างละหนึ่งหมดเลยแล้วเอากวางตุ้งมาสองแล้วก็ฟักทองสี่ ขนมด้วย
บ้านอยู่หลังไหนจ๊ะหลังนี้เหรอ อ๋อของนี้หลังนี้
อ๋อ อ๋ออยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
กี่คนครับอยู่กี่คน ป้าอยู่คนเดียว
อยู่อีกคนเหรอ
ป้าคนนี้อยู่คนเดียวแล้วเจแล้วเนี่ยครับ อ๋ออยู่หลังนู้น
อืม
เขาอยู่หลังนู้นอันนี้ป้าอยู่หลังนี้
เหรอ
ป้าอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวใช่ไหม เดี๋ยวเอาของ
อ๋อไปหากิน
วางตรงไหนได้บ้างครับ
เอาวางนี่ก็ได้วางนี่ก็ได้นี่ก็ได้
ตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะ
อ่า
เอาวางนี่ก็ได้
ป้านั่งนั้นเหรอครับป้านั่งนั้นเลย
โยมนั่งไม่เป็นไรโยมนั่งเถอะไม่เป็นไรครับไม่ต้องเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นะครับ
อ๋อเมื่อกี้ที่เราผ่านขึ้นมาข้างบนเห็นใช่ไหม
ครับครับมันจะมีแนวชายถนนนะจ๊ะ
อ๋อ
เราก็มองลงมานี่
เหรอ อืมเหรอ เออเอามาให้โยมเขา นี่นะ นี่เจ้าป้าคุณผู้สูงอายุอันไหน
ค่ะผู้หญิงใหญ่
เออ เขือ โอเคแล้วก็เดี๋ยว ขนม ผักงา
ไปนะ
ใช่ไหม
พอดีวิ่งผ่านเห็น เลยลงมา
ฟักทองมันมาแล้วค่ะ
อันนี้มันจริงนะโยมมันจริงเลยแหละ
นี่ครับมันจริงครับเนี่ย
เดี๋ยว ถ้าโยมทานนะเดี๋ยวจะมันอยู่ในบ้านคนเดียว
ใช่
อาจารย์ของฟักทอง
ใช่เอามาเลยเอาสีก็มาเลย
อันนี้เครื่องครัว
นี่ครับนี่ของครบนะโยมเนาะ
ขาดอะไรอีก
มี
หน้าลอยตา
ขนมมายัง
ขนมขนม
ขนมขนม
ขนม
ขนม
ครับผมครับ
อย่าลืมขนมครับขนม
หนึ่งชุดค่ะ
อันนี้ก็ เครื่องครัวเนาะโยมเนาะเครื่องครัวก็น้ำมันพืชน้ำปลาก็ครบแล้วนะครับ
อีกทีหนึ่ง
แล้วก็
ขนมค่ะขนม
พวกผักอะเนาะผักพวกครบหมดเลยโยมครบหมดเลยทำกับข้าวทานได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอขนมอีกชุดหนึ่ง <coughs> ขนม ครับผม เอามาให้โยมเขา ครบ นี่ครบพอดีเลยของครัวโยมไม่ต้องซื้อแล้วเนาะครบพอดีเลยครับโอ้อีกหลายวันเนาะต่ออายุได้อีกวันต่อบุญนะครับนี่ขนมนะโยมนะ ครับ ให้มีความสุขเยอะๆนะครับผ่านพ้นจากโควิดได้นะครับ ครับมีความสุขเยอะนะครับผม ไปครับ ไปหลัง เราต้องถอยออกเพื่อไป ข้างหน้าต่อ ได้ครับ ครับตอนนี้เราก็ได้บริจาค สองหลังนะครับที่เรานั่นนะครับ ที่เราก็จะออกนะครับ เราเห็นแล้วสองหลังเราก็จะออกแล้วนะครับ เราก็จะออกเพื่อไปบริจาคทาน หมู่บ้านอื่นต่อไปบ้านหลังต่อไปนะครับ ข้างในมีหลังยักษ์ไหลอีกป่ะล่ะ ฮะ
ก็เมื่อกี้เขาบอกมีสองสามหลังแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ
หรือว่าจะเข้าไปไหมล่ะไปเข้าไป ไปลองดูครับไป นี่เราลองดูครับลองเข้าไป นี่เราลองเข้าไปดูครับ เหมาะกับถ้าเรา จู่โจมถ้าเรา เจอเราก็ ให้เลยครับ ไปเข้าไปดูกันครับ ไปดูกันไปครับ อาทิตย์นี้ก็ขอจำเริญพรครับไปดูหลังต่อไปนะครับ